สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดพามากินร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับไก่ชิ้นหนานุ่มๆ ซึ่งร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านลับได้เลยนะครับแอบอยู่หน้าหมู่บ้าน อยู่แถวประเวศลาดกระบังนะครับและเมนูร้านนี้นะครับเป็นเมนูข้าวมันไก่แบบเน้นๆเลย ตัวไก่คือชิ้นหนาเลยนะครับแต่นุ่มมากๆไม่เลี่ยน น้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับและเป็นสูตรของที่ร้านเลยนะไม่เหมือนใครแน่นอน เวลาใครมากินนะแอดอยากแนะนำว่าให้ลองชิมตัวข้าวมันของที่นี่ดูก่อนนะ ตัวข้าวเหมือนเขาจะปรุงรสมาแล้วนะครับ กินเปล่าๆก็อร่อย กินคู่กับข้าวมันไก่คือดีเลยนะครับ ส่วนตัวน้ำจิ้มเนี่ยเราสามารถใส่หลายๆอย่างรวมไปกินพร้อมกันก็ได้ ซึ่งร้านนี้จริงๆเชฟเขาทำอยู่ที่พัทลุงนะครับ แต่มาเปิดที่สาขากรุงเทพ เนื่องจากแฟนอยู่แถวนี้นะครับเขาก็เลยมาเปิดใกล้ๆบ้านเลย ใครมาร้านนี้แอดแนะนำว่าให้เปิด map มานะครับ ชื่อร้านว่าข้าวมันไก่แดดดี้หรือถ้าใครไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับ ร้านเขาก็จะมี Delivery เหมือนกันนะ และแพ็คมาอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ พอดีแอดเอากลับไปฝากที่บ้านด้วย สั่งผ่าน LINE MAN Robinhood หรือ